สวัสดีจ้าทุกคน ทางไปมาดของเฮา ย่างบ่ดีแน่ก็สิมึนตุดลุด เห็นไหมเห็นไหม ทางไปมาดของเฮาไหม สถานที่ที่เราจะไปต่อไป ไกลเติบทุกคน หาย่างออกกำลังกายไปทั่ว ย่างไปเรื่อยๆจ้าย่างไปเรื่อยๆ อยากบอกว่าเย็นมาก มื้อมื้อนี้มื้อนี้ลบสิบสามองศา แต่ว่าถามว่าเย็นมากไหมไม่เย็นมาก เพราะว่า หนึ่งเสื้อเรามันหนา เสื้อมันเสื้อเสื้อตัวนี้หนา แล้วก็อัน มื้อนี้บ่มีลมแหมจ้ะ เช้า เป็นยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าหรือยามมื้อแลงช่วงใดก็อย่าคันบ่มีลมก็สิบ่หนาวแรง คันช่วงใดที่เจอพายุลมอะคือจั่งฝนสิตกแรงแรงน่ะ บึ้ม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 อันนั้นน่ะ งามไส้จ้างามไส้ หนาวเยือกเยือกเยือก อันมึนๆนี่ล้มง่ายเด้อทุกคน อันนี้เป็นรอยน้ำแข็งเป็นเกล็ดน้ำแข็งน้ำแข็งใสๆนี่ จั่งใดก็บ่รอดจ้าทุกคน รู้เลยว่า ล้มแต่ละเที่ยนี่ คันคันผู้ใด คันผู้ใดเจ็บคิงง่ายแหน่ก็สิ โดนอยู่แล้วซั่วสิอั่น รักษาได้ อันผู้ใดที่ว่าฟื้นตัวง่ายก็สิบ่เจ็บปานใด บางคนเขาเจ้าล้มปุ๊บเขาเจ้าไปฟ้าวไปกินยาดักเดะ อันนี้ก็บ่เคยกินยานำเขาเจ้าเดะจ้ะ แล้วเลยล้มแล้วก็แล้วเลย <laughs> บ่มีผู้ใดบ่ล้ม ล้มซุคน มาย่างหิมะจั่งซี้ ล้มซุคน หิมะตกใหม่อะมันงามอยู่ แต่คันมันตกได้โดนแล้วอะ สามมื้อสี่มื้อผ่านไปแดดซัดฝนลงนี่ เป็นกว่าสิเป็นเกล็ดน้ำแข็งใสใสนี่คือว่า ล้มจ้าบ่รอดจักคน บ่ไหวแล้ว บ่เย็นบ่เย็นลบสิบสามบ่เย็น แต่น้ำมูกแต่น้ำมูกเริ่มแล้ว น้ำ น้ำมูกหมวกอะ หมวกคันเราบ่ใส่จั่งซี้ทุกคนสำหรับคนที่ปวดหัวง่ายเด้อคันเราบ่ใส่จั่งซี้เราก็ใส่เป็นอีโม่ง อีโม่งนี่ก็สิช่วยให้ บ่ปวดหัวแรง ลดอาการน็อกเฉียบพลัน เพราะว่ามือก็สิชาทุกคน ส่วนมากเขาเจ้าสิไปตลาดเขาเจ้าสิไปหาย่างเล่นออกกำลังกายอิหยังน่ะ เขาเจ้าก็สิใส่อีโม่งแต่ว่าเราบ่สะดวกเราบ่มักใส่อีโม่งเราก็สิใส่ แบบนี้เลย เห็นไหมจ้า เขาเจ้าก็สิหาย่างออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายจ้า ถนนหนทาง พู้น ตื่นเช้ามาหาออกย่างออกกำลังกายบัดนี้ เห็นไหม งามอีหลีเด้อทุกคน งามอีหลี สวยมาก สวยมาก คนเกาหลีเพิ่นบ่ย้านหนาวเดะ เขาเจ้าชินกับ อั่น อากาศเย็นเนาะ วี บ้านเราอะ ลมโตนภูมาแต่ละเที่ย อุ้ย สะดุ้งโหยง จ้า สวยงาม แต่ แต่ไอ้ที่ ไอ้ที่จั่งซี้มันเริ่ม มันเริ่มลื่นแล้วทุกคน ย่างดีดี ย่องดีดี นี่ไง นี่ไง ไอ้ที่มันเป็นน้ำ เป็นเกล็ดน้ำแข็งอะไรเงี้ย มันจะลื่น เหมือนตัวลายตัวลาย แต่ทุกคนสวยงามจ้ะ เป็นบรรยากาศที่สวยมาก ต้นไม้ต้นไหลนำหมู่นี้ก็บ่ตายเด้ทุกคน เบิด เบิดหิมะเพิ่นก็สิฟื้นคืนชีพ เนี่ย ต้นอันเนี้ย ต้น ต้นอันนี้สี สีสิบ่เข้มแต่อีกพันหนึ่งสิเข้ม ก็สิสวยคือกัน เห็นไหมจ้า บรรยากาศรอบนอกนะ สวยงามทุกคน เห็นไหม สวยงามมากแม่ บรรยากาศเกาหลีคือดี คือดีมาก คือดีมาก ตอนนี้ ตอน ตอนนี้ ตอนนี้ลบสิบสามถึงลบ ลบสิบห้าจ้ะ เย็นเจี๊ยบ ดีที่ไม่มีลม ถ้ามีลม จบเหตุ มันสิเย็นเข้ากระดูกเราเลย เสื้อผ้าหนาปานใดก็บ่ค่อยรอด เราต้องฟ้าวย่างผ่าน เราต้องผ่าน ฟ้าวย่างผ่านหิมะแล้วเราฟ้าวหนี <laughs> รักษาสุขภาพด้วยจ้ะทุกคน